อ่ะหนูนั่งตามสบาย หนูจะนั่งแบบไหนก็ได้ นั่งตามสบาย แต่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะเมื่อยนะ
อัน ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เห็น
หนูเอาต่ำๆก็ได้ หนูจะได้ไม่เมื่อย ลูกค้าน่ารักช่วยแบบถ่ายคลิปให้
นี่ค่ะ
กดถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เป็นวิดีโอนะคะ
ใช่ค่ะ
ของง่ายไปไหม
ง่าย
ฮะ
ง่ายครับ
อ อกง่ายไป
อุ๊ยทำไมพี่กล้าทำตั้งนานไม่ออก
ฝั่งนี้กำลังเป็นนะปวด 2-3 วันเนี่ย
แล้วข้างนี้
นั่นแหละครับข้างนั้นแหละ
หายยัง
หายแล้วครับ
กดละ
หายแล้วฝั่งเนี้ยอันนี้หายปวดละ เพิ่งจะเริ่มปวด2-3 วันเนี่ยมันเริ่มยาวครับ
แต่ข้างนี้นี่หนูเจ็บตรง
โอ้ยนั่น
นี้หรือตรงนี้
ตรงเนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยเจ็บ แงะจน
เนี่ย
เปิดหมดเลยอะพี่
อันนี้คือกรรไกรยังเวอร์ปากมันจะยาว มันสามารถตัดได้ถึงนี้
เจ็บไหม ทนเอานิดเดียว
อันนี้หนูเป็นมากี่เดือนแล้วข้างเนี้ย
โอ้ย3-4 เดือนแล้วครับ
สเปรย์อันนี้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
มันจะทำให้เราแบบ เย็นๆชาๆ แต่พี่เอื้อมจะเอาแบบที่มันชาเลยอ่ะ มาไม่ได้ เพราะถ้าเกิดชาเลยอ่ะ หนูจะไม่รู้สึกว่าเล็บมันยังเหลืออยู่หรือเปล่า แล้วเวลาพอหนูกลับไปบ้าน เล็บมันก็ยังฝังอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพี่มขอนิดนึง
ทนเอานิดนึงก็ ออกแล้วนิดนึงนิดนึง
โอ้โห นี่เห็นละ
โอ
ห้นูเอาใกล้ๆหน่อย
ย
หนูดูนะว่าตำแหน่ง หนูเห็นไหม
โอ้ยพี่ก้า
หนูเอาใกล้ๆหน่อย เอาซูมใกล้ๆเลยลูก
ซูมแล้วพ่อ
เนี่ย
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวให้หนูหายใจก่อน หนูเห็นไหมว่าเล็บมันทิ่มหนูอยู่ตรงนี้
ไม่น่าละแบบมันแบบโอ้โหโคตรใหญ่เลยอะ
ถ้าหนูไม่ตัดอะยังไงหนูก็ไม่หายเจ็บ
เอาให้หายเลยพี่เจ็บครั้งเดียวจบ
นอกจาก เนี่ยก็เดี๋ยวอันเนี้ยดึงหน่อยเดียวก็คือออกแล้ว แฟนให้กำลังใจพี่ก้า อีกนิดนึงแต่พี่ก้า แต่ถ้าเกิดพี่ก้าพูดได้ลงมาเป็นฉันสิ คือถ้าเกิดสมมติว่าเลือดออกแต่งานมันจบคือ ชิ้นเล็บมันออกน้องก้าก็
ใช่
จะเบา
ใช่ค่ะ
น้องก้าพี่เอื้อมขอนิดนึง
มันก็ไม่เป็นเรื้อรังแบบนี้ เจ็บทีเดียวจบอะ ทนเอาก้านิดเดียว
หนูเห็นไหม
อุ้ย
น้องก้านี่ เล็บตรงนี้ที่มันมาจิกอยู่ตรงนี้ที่มันทำให้ของน้องก้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแค่พี่เอื้อมดึงออกละเนี่ย เล็บตรงนี้ค่ะน้องก้าเนี่ย
อุ้ยพี่ก้า
เอื้อมขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ โหน้องก้าน้องก้าหนูต้องกินยาแก้อักเสบ2แผงนะ
ครับผม
แล้วก็น้องก้าก็ทำแผลให้สะอาดล้างแผลให้ดี กินยาแก้อักเสบด้วยเพราะว่า พี่เอื้อมกลัวว่าของหนูจะอักเสบเพราะว่าของหนูอะลูก ใหญ่มากเท่าที่พี่ทำมา
ใช่ ใหญ่มากจริงๆใช่ไหม หนูเห็นหนูยังกลัวเลยอะ ปวดมากใช่ไหม เจ็บทีเดียวจบกะ
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ ถ้าน้องก้าเจ็บน้องก้าก็ร้องเลย โอ้โหน้องก้าดูดิ
แล้วร้อง
น้องก้าขามันเข้าไปอยู่ได้ไงอะลูก
โอ้ย
น้องก้ารู้ไหมว่าเนี่ยนี่คือ1ชิ้นนะนี่นะคะ
โอ้ย
ชิ้นนี้นะที่มันฝังน้องก้าตรงนี้ ที่มันแทงอย่างเงี้ยคือชิ้นนี้
โอ้ย
เนี่ยค่ะชิ้นใหญ่มาก แล้วก็
กลัวไหม
อีกชิ้นหนึ่ง น้องก้าไม่ต้องกลัวน้องก้ามาถึงนี้ละ
อืม
น้องก้าคือมันอักเสบจนของน้องก้า
อืม
หมดแล้วค่ะลูก
โอ้โหไม่น่าละมันแบบโบมาขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวพี่เอื้อมขอแต่งเลยเลย ดูของน้องก้าข้างเดียวนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวน้องก้าลองเอาเท้ากดไปที่พื้นถ้าเกิดมีเนี่ยน้องก้าจะรู้สึกเจ็บ
มาปิดก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ปิดถ่ายได้เลย หนูถูกเลย หายไหม
เจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บนะ
หายแล้วใช่ไหม
ลองกดดูดีๆเอาให้เคลียร์กดแรงๆเลย
หนูกดเลย
กดว่ามันยังเจ็บไหม
แป๊บนึง หนูไปเปิดล็อกกับพี่เอื้อมที นี่นะคะ นี่นะคะ
กลัวใครมาปล้นเหรอเหรอ
หนูรู้ล็อกจนชินจ้ะพี่
เหรอ
นี่นะคะเนี่ยหายแล้วเห็นไหม
เออพี่ก็ล็อกมั่ง
ใช่ลูกค้าทุกคนเข้ามาก็จะล็อกให้หนูเลยจะล็อกประตูน้องก้าลงกดมาที่มือพี่เอื้อม
ใช่ โอ้โหดูนั่น
เนี่ย
หายไป
กดเลยเจ็บไหม
ไม่เจ็บนะ
หนูรู้สึกว่ามันยังฝังยังมีไหม
ไม่มีนะมัน
ไม่มีเลยใช่ไหม
เล็บขบอย่างแรง
เนี่ยหนูกดแรงๆได้เลย
ร้านข้าวเขาหมดหรือยังน้องเอื้อม
เขาไม่ขาย
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมหายเลยสองชิ้นนี้นะคะ นี่ของน้องก้าสองชิ้น
อืม
อ่ะลูก
โอ้ขาบวมเลยนะถ้าเป็นเล็บขบนี่ทรมานมาก
อ่ะหนูกดวางเลยแล้วเดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่ง
อันนี้กดยก
กดวางยกเลิก
อืม
กดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ